มื้อนี้มายามตรงครับมาหาปูนาให้พี่แคทไปตำหุงลุงครับลุง
คืออะไรอ่ะพี่กรณ์ยำตรง
มันจะเป็นประมาณนี้ดักได้ทุกอย่างมันจะมีปลา มีกบเพราะว่าระบายน้ำออกมาจากนามันก็ตกลงลำคลองก็พี่กรณ์ก็จะมาดักไว้อย่างเงี้ย
แคทบอกว่าอยากได้ปูนะคะเขารอกินส้มตำเนี่ย
เหรอ ดูกันว่าจะได้ไหมอุ้ยต้องไม้ออกก่อนอันนี้ปิดไว้เผื่อมีคนมาขโมยโอ้ย มีไหมเนาะอู้หนามไผ่มันน่าจะไม่มีแล้วแหละโอ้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 เฮ้ยมีอยู่ตากล้องเฮ้ยมีปูด้วยไม่โดนพี่แคทด่าแล้วถ้าได้ปูเยอะทำปูนาย่างไหมใส่ส้มตำอร่อยนะได้เยอะอยู่อุ้ยว้ายอย่าให้ลงเหลือนะถ้าลงเหลือก็คือกลัวมันเน่าเอาออกหมดแล้วก็มัดไว้เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้เช้าก็มายามอีกคือเรา
คือเอาตรงเอาไว้ได้เรื่อยๆ
ใช่ครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเขาระบายน้ำออกจากนานะออกรวงหมดแล้วข้าวจะแก่แล้ว
พี่กรณ์จะได้มากลับมาเกี่ยวข้าวมั้ย
ถ้างานเยอะก็น่าจะไม่ได้มาเราจะเอาไปไว้ที่เดิม เอาหนามกันแบบเผื่อมีแมวมีหมาไงเดี๋ยวพี่กรณ์จะไปเดินหาปูเผื่อมันมีเหลือบ้างอยู่ที่นานี่เจอแล้วทุกคนอยู่ในนาก็ต้องมีปูตัว ไปเดินต่อนี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าพี่แคทจะทำเมนูอะไรบ้างระหว่างรอพี่แคทตำส้มตำพี่กรณ์ก็จะไปหาบักกอกมาให้พี่กรณ์ก็จะเอาลูกที่มันอยู่ไม่สูงครับเดี๋ยวสิกองลง อย่าตกนะอุ้ยมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> ทุลักทุเลเหลือเกินว้ายฝนก็ตก <laughs> ลูกที่มันร่วงเน่าแล้ว สุดท้ายก็ลงน้ำได้ลูกเดียวเหนื่อยมากเอาไปให้พี่แคทตำบักฮุ้งไปเบิ้งตำบักฮุ้งต่อในช่องพี่แคทครับ
ตำส้มตำปูนาย่างที่นาค่ะ
ปูมาจากไหนคะพี่แคท
ปูพี่กรณ์หามาค่ะมะละกอมาจากบ้านพี่กรณ์แล้วก็นี่มะกอกพี่กรณ์หามา <laughs> เขาบอกว่าหามายากลำบากมากเลย
ตำอะไรคะพี่แคท
ตำปลาร้าค่ะใส่ปูนาพี่กรณ์ก่อไฟให้หน่อย
ติดยากอยู่นะกว่าจะเป็นคนดังได้ยาก
อะไร
ไฟยังไม่ติดหาแนวเรียนหรอจะเอาตีถ้าใครขาดคือคนนั้นแพ้พี่กรณ์เริ่มก่อนนะ
แพ้
ก็ตัวเองดูดิเอาหัวใหญ่เนาะ
เอ้ามันอยู่ตรงนี้พอดี
จะได้กินไหมส้มตำ พี่กรณ์ชนะนี่อ่อยไฟอ่อยไฟ อันนี้อ่อยพี่แคทอันนี้อ่อยไฟ
ฉันงงกับเธอมากเลยนะพี่เอกกำลังย่างปูนะคะเราจะเอามาใส่ส้มตำระหว่างรอปูพี่แกจะตำเครื่องรอมะนาวใหญ่มากนี่ signature พี่กรณ์หามาเองมะกอก มีหน่วยเดียวกับที่ใส่หน่วยเดียวตัวปรุงรสด้วยน้ำตาลน้อยหนึ่ง ได้แล้วค่ะปูของเรานี่มีไข่น้อยหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส้มตำของเรา
ไปหาผักเมื่อกี้ไม่เจอเจอบักกะทกลุก
ภาษากลางเขาเรียกสวรส โอ้
หอม อร่อย
ปูเสร็จแล้วนะคะร้อนๆเลยค่ะควันขึ้นเลยเห็นไหมทุกคนพี่กรณ์มาเราจะจ้ำอันนี้ก่อนเลยนี่หอมอ่ะ
นี่เหรอปูพี่กรณ์หามาได้
อร่อยอร่อยมาก แซ่บ
ทุกคน
รอบหน้าทุกคนอยากให้ทำเมนูอะไรที่นาอีกคอมเมนต์มานะคะ
อร่อยมากทุกคน
รอบนี้อร่อยมากเฮ้ยทุกคนเกิดมาพี่เอไม่เคยเจอลุงสองสายสวยมาก